สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเจอผมเลยครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับคลิปนี้ตามคำสัญญาครับเล่นคลิปก่อนที่จริงคลิปนี้ผมจะเอาตัวสั้นมาลงครับที่ FC อยากให้ผมออกแบบแต่ว่าคลิปนี้ผมเอาสูตรที่3นะครับสูตรที่3สำหรับ กระบอกไล่นกไล่ช้างครับสูตรที่3วันนี้ผมจะมา test ทดสอบให้กับเพื่อนๆสมาชิก FC ได้รู้ครับว่าสูตรที่3นี่เสียงมันจะเป็นยังไงกับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ครับ ผมจะใช้นะครับผมจะใช้2สูตรมาทดสอบกันนะครับโดยคลิปครั้งก่อนสูตรที่2 FC บอกว่ามันจะดังกว่า สูตรที่1อันนั้นก็แล้วแต่ FC ครับแล้วแต่ FC จะชอบครับแล้วแต่เสียง FC ที่ฟังว่าสูตรไหนมันจะดีกว่ากันครับเลยคลิปนี้ครับผมเอาสูตรที่1มาเปรียบเทียบกับสูตรที่3ไปเลยครับสูตรที่2ไม่เปรียบเทียบแล้วเพราะ FC ว่าสูตรที่2มันดังกว่านะครับแต่บางท่านก็ชอบสูตรที่1อันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับวันนี้ผมจะ เทส สูตรที่1กับสูตรที่3วิธีการทำนะครับวิธีการทำ สูตรที่3ทำยังไงขั้นตอนทำยังไงครับวันนี้ผมจะมีข้อมูลเปรียบเทียบให้ดูนะครับวิธีการทำสูตรที่3เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เน้นย้ำครับสูตรที่2ที่ผมทำไปครับผมเจาะแค่ตัวเดียวนะครับผมเจาะตามหลักจริงๆผมจะเจาะ6มิลแต่ผมไปเจาะ8มิลนะครับตามหลักที่เพื่อนๆสมาชิก FC ถ้าอยากจะทำสูตรที่2ครับให้แนะนำ เจาะที่6มิลนะครับใช้สว่านดอกสว่าน6มิลเจาะสำหรับกลวยที่2นะครับ วิธีการทำสูตรที่3นะครับทำยังไง ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำไปดูครับ
โอเคนะครับFC ครับมาดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3วันนี้ผมจะทำสูตรที่3กับสูตรที่1มาเปรียบเทียบนะครับโดยสูตรที่2ผมไม่เปรียบเทียบแล้วคือตอนนี้สูตรที่2นะครับ FC บอกว่ามันจะดังกว่าสูตรที่1นะครับขอผมก็เลยก็ไม่อยากจะเอาสูตรที่2มาเปรียบเทียบอีกครับผมเลยเอาสูตรที่1มาเปรียบเทียบดีกว่าครับโดยใช้ สูตรที่1กับสูตรที่3สูตรที่3มาดูครับ สูตรที่3กลวยเหมือนกันทุกอย่างครับกลวยกับเหมือนกับสูตรที่1ครับกลวยแรกกลวยที่2กลวยแรกก็ ยัด3หุ่นนะครับ4หุ่น3หุ่นนะครับใช้ต้อก็ต่อตรง1นิ้วลด4หุ่นนะครับ แล้วก็ กลวยหน้าครับก็จะเป็น4หุ่นนะครับ ก็ใช้เหมือนกันครับแต่ว่าสูตรที่3ครับเราจะเจาะนะครับ โดยอาศัย นะครับ กับปลากระป๋องนะครับสูตรอย่างเดียวกับปลากระป๋องครับผมจะเจาะตรงนี้ไม่ใช่6มิลนะครับผมจะเจาะ4มิลนะครับ8รูทั้งหมดนะครับล้อมรอบกลวยนะครับ นี่คือกรวย3หุนนะครับรู3หุน วางตำแหน่งที่1อันนี้ก็คือตัวที่เป็นวาล์วออโต้นะครับท้ายนะครับห้องแรกครับจะวางอยู่ที่25 เซนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กรวยที่2ครับก็รู4หุนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับกรวยสูตรที่1ครับแล้วก็เจาะเหมือนกันครับจะเจาะ4มิลนะครับเจาะ4มิล8รูนะครับตามนี้วางที่ระยะอยู่ที่40 เซนก่อนจะออกทางปลายนะครับ เหมือนสูตรคือสูตร1สูตร2สูตร3นะครับวางกรวยเหมือนกันกรวยเหมือนกันนะครับแต่สูตร2จะเจาะเฉพาะกรวยที่2แต่พอสูตรที่3ครับเราจะเจาะเหมือนสูตรปลาวางปลากระป๋องครับเจาะ ทั้งกรวยแรกแล้วก็กรวยที่2ครับโดยเจาะรูละ4มิล8รูนะครับ แต่สูตรที่2ครับตามหลังจริงผมเจาะออกมิล6มิลนะครับแต่ผมลืมผมบอกแล้วว่าผมไปดันไปเจาะหยิบดอกสว่านผิดเป็น8มิลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ FC บอกว่ามันจะดังกว่าสูตรที่1ครับแต่วันนี้ผมเอาสูตรที่1กับสูตรที่3นะครับ มาทำแล้วก็มาเทสทดสอบให้ดูว่ามันจะดังกว่าสูตรที่1กับสูตรที่2หรือเปล่านะครับเป็นข้อมูลเปรียบเทียบ ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านจะใช้ ทั้งแก๊สทั้งแอลกอฮอล์นะครับ ท่านต้องเปลี่ยนเป็นมาใส่บอลวาล์วนะครับท่านก็จะใช้กับแก๊สก็ได้จะแอลกอฮอล์ก็ได้แต่ผมทำเฉพาะ วาล์วออโต้ครับใช้ระบบแก๊สอย่างเดียวและมันจะเร็วกว่าที่เราใช้บอลวาล์วนะครับ ฉีด3วินาทีก็กดได้เลยครับมันจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะประกอบเหมือนเดิมนะครับเน้นย้ำครับ <coughs> ห้องแรกครับ25 เซน กลับกรวยเหมือนเดิมครับตามสูตร1สูตร2ครับกรวยวางเหมือนกันครับคือวางย้อนนะครับ กรวยที่2ก็ระยะ40 เซนครับวางย้อนเหมือนกันในลักษณะนี้นะครับแต่ FC บอกว่านะครับพี่ครับลองกลับกรวยดูกลับกรวยโดยหันกรวยแรกครับเข้าหากรวยที่2ขอไปนะครับแสงมันจะย้อนนิดหน่อยครับ คือวางลักษณะนี้นะครับ ให้หัวมันเข้าหากันนะครับก็ว่าจะแรงเหมือนกันเดี๋ยวผมก็ทำทดลองให้อีกครั้งหนึ่งแต่เอานี้เอาสูตรที่3ก่อนครับสูตรนี้ก่อน นะครับ ว่าจะดังแรงกว่าสูตรที่1ไหมนะครับเพราะว่าสูตรที่2ที่ผมทำไป FC บอกว่ามันจะดังกว่าสูตรที่1นะครับก็เดี๋ยวเป็นข้อมูลเปรียบเทียบเดี๋ยวทำให้เสร็จเดี๋ยวก็จะไปเทสเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างสูตรที่1กับสูตรที่3นะครับ
โอเคครับ FC ครับนั่นก็คือ สูตรตำกลวยสูตรที่ 3นะครับเจาะแบบเหมือนปลากระป๋องนะครับพี่ครับแล้วเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างาน diy pvcgas ทำกระบอกไล่นกครับถ้าใช้แบบ PVC นะครับเราจะไปใช้4กลวยไม่ได้ครับเนื่องจากว่าผมเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าถ้าเราไปวาง4กลวยนะครับเพราะมันจะเกิดสะสมความร้อนนะครับเพราะว่าการเผาไหม้ของแก๊สมันจะดีกว่าแอลกอฮอล์การเผาไหม้จุดวาบไฟมันต่ำกว่าแก๊สนะครับทำให้เราต้องใส่2กลวยท่านจะใส่3กลวยก็ได้ครับไม่ว่าครับแล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมทดสอบแล้ว2กลวยมันจะดีกว่านะครับแล้วอย่างหนึ่งระบบแก๊สนะครับมันจะดีกว่าแอลกอฮอล์ถ้าอากาศเย็นมันจะไม่ติดอากาศหนาวมันจะไม่ติดฝนตกมันจะไม่ติดครับมันติดยากไม่เหมือนกับแก๊สครับมันติดทุกสภาพอากาศนะครับ ก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ ผมให้ดูนะครับทดสอบไปดูระหว่างสูตรที่3กับสูตรที่1ครับสูตรที่2ไม่ต้องทดสอบแล้วนะครับ ข้างนี้นะครับฝามือจะเป็นสูตรที่1ซ้ายมือผมจะเป็นสูตรที่3มาดูว่าสูตรที่1กับสูตรที่3อันไหนจะดังกว่ากันเสียงมันจะเป็นลักษณะแบบไหนวันนี้มาดูครับทดสอบไปดูฉีดแก๊ส3ครั้งครับ ฉีดแก๊สครั้งเดียว3วินาทีครับ1 2 3นะครับ1 2 1 3นะครับ1 3ท่านคิดว่าอันไหน แรงกว่ากันอันไหนดังกว่ากันอันไหนเสียงมันเป็นลักษณะแบบไหนแต่ผมฟังจากผมที่ผมฟังนะครับเมื่อกี้ FC ไม่รู้จะฟังได้ฟังถูกหรือเปล่า สูตรที่1นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับเสียงดังแหลมนะครับ มันจะแน่นนะครับส่วนที่3สูตรที่3ครับเสียง จะทุ้มมาหน่อยนึงแต่ว่าเสียงมันจะแหลมแน่นเหมือนกันนะครับ ผมก็โอเคนะครับคิดว่าถ้าเป็นสูตรที่1 2 3ผมให้สูตรที่1กับสูตรที่3ถือว่าโอเคสูตรที่2ผมว่ามันยังเสียงยังด้อยอยู่เสียงยังด้อยอยู่ผมคิดว่าเป็นเพราะผมเจาะใช้ดอกสว่านเจาะนะครับผมใช้ดอกสว่านเจาะที่8มิลไปมันเลยใหญ่ครับทำให้เสียงมันทุ้มเกินไปนะครับถ้าลดมาเป็น4มิลน่าจะโอเคตัวนี้นะครับสูตรที่3 <coughs> ผมใช้ ดอกสว่านเจาะ4มิลหมดนะครับทั้งกลวยแรกและก็กลวยที่2ครับ ผมจะใช้4มิลหมดเหมือนกับวิธีขั้นตอนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือสูตรที่3นะครับเพื่อนๆสมาชิก FC ชอบหรือเปล่าสูตรที่3แต่ผมคิดว่าสูตรที่3กับสูตรที่1โอเคสูสีกันถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าส่วน สูตรที่3นะครับมันจะเสียงมันจะทุ้มมาหน่อยนึงนะครับแต่ก็แน่นนะครับก็โอเคแล้วแต่ท่านจะชอบว่าจะเอาสูตรที่1สูตรที่2หรือว่าสูตรที่3นะครับแต่ผมแนะนำสูตรที่1กับสูตรที่3น่าจะ work กว่านะครับแล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆสมาชิก FC นะครับ ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 นะครับแล้วแต่ท่านจะชอบนะครับก็คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิก FC นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้นะครับไอ้นี้ผมทำขายนะครับก็ทักมาเลยครับ Facebook บาโจพิสิทธิ์ครับมีแต่เสียงนะครับไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ลูกเราใช้แต่เสียงไล่นกไล่ช้างนะครับก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิก FC ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสมาชิกชอบครับ10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆครับส่วนอีกสูตรหนึ่งที่ FC แนะนำมาอันกลวยเข้าหากันครับเดี๋ยวว่างๆผมจะทำทดสอบให้นะครับก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับแต่คลิปหน้าผมเอาตัวสั้นที่ FC อยากให้ผมออกแบบนะครับมาเพื่อแบ่งปันความรู้เดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูครับแบบสั้น ที่ใช้กับลูกแก้ว 12 มิลจะเป็นลักษณะไหนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ